ช่วงสูตรประจำตระกูล มาแล้วครับคุณผู้ชมเรามาเจอนะฮะคนร่วมสนุกกับเรานะครับทางบ้านของเราวันนี้นะครับคุณแม่อารีสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ คุณผู้ชมวันนี้ตั้งใจมาเลยเพราะว่าเมนูที่แม่อารีจะทำเนี่ยผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยนะฮะชื่อเมนูว่า
แกงคั่วลูกตำลึงปลาย่างค่ะ
แกงคั่วลูกตำลึงปลาย่างทานเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนี่ลูกตำลึงนี่มาจากต้นตำลึงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่เรากินใบตำลึงแกงจืด
ใช่ใช่เลยใช่เลยค่ะ
ใช่เลยใช่ไหม ต้องขนาดนี้ถึงจะกินได้
ค่ะ
แล้วเวลากินมีรสชาติยังไงฮะ
ขมค่ะถ้าปกติเนี่ยจะขมต้องเอามาคั้นเกลือแช่เกลือ
อ๋อแช่นานไหมฮะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งนี่เรามาดูส่วนผสมอื่นเว้งส่วนผสมก็มีปลาย่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องเป็นปลาอะไรแม่
ปลานิลค่ะ
ปลานิลถ้ามีฐานะปลาช่อนได้ไหม
ได้ได้ค่ะได้
ได้หมดใช่ไหม
ได้หมดได้
ก็เอามาฉีกเนื้อเป็นแบบนี้
ค่ะ
ต้องทอดก่อนไหม
ย่างค่ะย่าง
อ๋อต้องย่างนะไม่ได้ทอดนะนี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีพริกแกงพริกแกงก็แน่นอนนะฮะเพราะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ค่ะ มีข่าตะไคร้ผิวมะกรูดกระเทียมก็พริกแล้วก็กะปิ
ตำให้ละเอียดเลยจะออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะเป็นพริกแกงแบบนี้แล้วก็มีน้ำตาลทราย
ใช่ ค่ะ
มี
น้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็
มีเกลือ
มีกะทิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีกะทิเอาละคุณผู้ชมแกงคั่วลูกตำลึงปลาย่าง ใส่กะทิลงไปโอ้โห ดีเนาะมีบ้านสวนนี่ดูสิที่ผมถ่ายคุณผู้ชมเห็นไหมภาพทางอากาศเนี่ยเห็นไหมเขาปลูกอะไรเองกินกันเองไม่มีสารพิษเลย
ค่ะ
โอ้โหดีจังเลย คุณแม่ทำบ่อยไหมเมนูนี้
บ่อยค่ะ
บ่อยใช่ไหมแสดงว่าชอบกิน
ชอบกินสมาชิกในบ้านชอบ
กินลูกตำลึงนี่มีประโยชน์อะไรบ้างแม่
มันแก้ร้อนในแก้อะไรอีกหลายโรค
แก้ร้อนใน อ๋อ
เออแม่อ่านแล้วก็ลืมแล้ว
ตอนนี้ก็เอากะทิใช่ไหม
ค่ะใส่กะทิลงไปเคี่ยวแล้วก็น้ำพริกแกงลงไป
กะทิ
ใส่ปลาย่างลงไปแล้ว ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย
เกลือนิดหน่อย อุ้ยประโยชน์ยาวมากเลยอะไปดูเอาเองแล้วกัน
เออปกติแม่จะอ่านตำรายาไทยอยู่
แสดงว่าแถวเนื้อบ้านสมุนไพรเยอะ
เยอะเยอะค่อนข้างเยอะ
แล้วใครเป็นหัวหน้าแม่ มีสมุนเยอะอย่างเงี้ย
<laughs> แม่มั้ง <laughs> เพราะแม่เป็นพี่คนโต
เนี่ยปลาย่างนะครับลงไปทำ
ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย
น้ำปลา นี่เราเป็นแฟนรายการตี๋อ้วนชวนหิวเลยนะ
อ่าประจำ
ดูประจำ
ดูประจำ
แล้วเวลาเห็นคนอื่นทำแล้วนึกยังไงเราก็ทำได้
เออทำได้แล้วว่าโอ้ง่ายนี่เมนูเขาง่ายไหมเขายังได้ออกเลย
อ่ะกะทิค่อยๆทยอยใส่นะฮะทยอยใส่เป็นหัวกะทิเนาะ
ค่ะ เออแม่ก็ลืมบอกว่าต้องทยอยทยอยใส่ไป
ไม่เป็นไรเราคั่วไปแล้วเราก็ทยอยใส่กะทิไปเรื่อยตอนนี้ก็เริ่มมาใช้หางกะทิละ
ค่ะ ใช่ละ เติมหางกะทิ
วิธีการทำแกงให้อร่อยเนี่ยมันต้องค่อยๆใส่คุณผู้ชม
กะทินี่กะทิคั้นเองนะ
มะพร้าวจากสวนเลย
ค่ะ
เนี่ยมันอร่อยตรงนี้แหละโอ้โหดูสิ แค่นี้ก็หอมแล้วนะ
ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อย
ไปปัดมา น้ำตาลทรายนิดหน่อย
เพราะแม่จะเป็นคนกินหวานด้วยแหละ
อ๋อติดหวานไหม
<laughs> ติดออกหวานหน่อยเดี๋ยวพอเดือดก็ใส่ลูกตำลึง
ต้องเอามาหั่นก่อนใช่ไหมฮะ
ทุบทุบ ทุบก็ได้หั่นก็ได้
ทุบๆเวลาก่อนใส่ต้องบีบน้ำออก
ค่ะ
แต่ว่าลูกตำลึงเอาเข้าจริงเวลาไปตลาดมันหาซื้อยากนะมันต้องตลาดตามชนบทอะ
ต้องตลาดสุขใจคงมี
ตลาดในเมืองไม่ค่อยเอามาขายหรอกเพราะไม่ค่อยมีคนรู้ว่าทำกินยังไง โอ้โหดูสิเดือดปุดๆใส่ลูกตำลึงลงไปปลาย่างหอมกลุ่นไฟแรงแบบนี้ต้องขอบคุณเวิร์แก๊สด้วยนะฮะเขาเรียกว่าพลังแรงเต็มถังนี่ต้องอย่าลืมนะเปลี่ยนถังสั่งเวิร์แก๊สนะฮะ
ที่นี่เป็นสมาชิกเวิร์นแก๊สอยู่แล้ว
แหม อ๋อเป็นด้วยเหรอ
จะใช้เวิร์นแก๊สอยู่เนี่ย
เห็นไหมนี่อะไร
<laughs> ถ่ายไปได้เลย
มันลงตัวไปหมด ผมชิมเลยนะ
ค่ะ รสชาติพอได้ยังส่วนมากแม่ทำแม่จะชิมเอานะไม่มีสูตรเฉพาะตัวใครๆมาถามก็ว่าให้ใส่อะไรแค่ไหนบอกต้องชิมเอา
ได้แล้ว ผมว่าจริงๆลูกตำลึงสงสัยถ้าไม่ทำอะไรขมปีเนาะ
ขมค่ะ
ขนาดอันนี้นะแช่เกลือไว้แล้วนะมันไม่ได้ขมมากกำลังดีคล้ายๆมะระแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็หอมมันนะหวานปลาแรมปลาแรมนิดๆแล้วก็ตัดกับขมนิดๆของลูกตำลึงเนี่ยมันอร่อยแม่แต่เข้าใจนะใส่ปลาย่างนะปลานิล
ปลานี่ก็ปลาธรรมชาติไม่มียาอะไร
จับมาจากนี่เลยบ่อตรงนี้เลย
ส่วน บ่อตัวเองสวนตัวเอง
เนี่ยอยู่บ้านนี้ผมเนี่ยอยากมีที่มากเลยเนี่ยไหมปลูกอะไรเนี่ยอันเนี้ยผมบอกนะเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมแม่ ตู้เย็นหลังบ้านนะเนี่ยมันเป็นตู้เย็นหลังบ้านนะ
สมุนไพรอะไรก็หลังบ้านทั้งนั้นพวกเครื่องแกง
มีหมด
มีหมด
แกงคั่วลูกตำลึงปลาย่าง ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 